เดินเลยครับผมค่อยๆเดินครับ
ครับ
แก้มย้าย เด็กลูก รับเสีย
ให้เด็กเลยเขาให้เด็กกันเลย ท่านเลขาการ สวัสดีท่านรอง
นี่ครับผม เป็นไงเคที่
ลูกดีใจด้วยยิงประตูบ้างเปล่าลูก ยิงกี่ประตูครับ เก่งมากเลยยิงมาเป็นโหลกันเลยเนี่ยนะ
น้องนก
ดีใจด้วยนะครับ
น้อง
ค้างไว้สักครู่นะครับแถวหน้าครับถอยนิดนึงได้ไหมครับไม่พอครับ
เทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานคร
ก้าวมาเลยแบงค์นี้ตรงนี้
ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้นักกีฬาของกรุงเทพมหานครนะครับ ทั้ง3ทีมได้รับเหรียญทองนะครับ จากการสู้ศึกนะครับในซูเชอร์คัพนะครับที่ประเทศสวีเดนก็ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ กรุงเทพมหานครนะครับ
ชีวิต
ในนามของสภากรุงเทพมหานครนะครับประธานสภาพิพัฒน์ลาภปรารถนานะครับ
ชีวิตไง
ที่ได้ มอบให้ผมแล้วก็ทีมสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทั้ง3ท่านนะครับ ได้มาร่วมดำเนินการในเรื่องการสู้ศึกโรงเรียนในครั้งนี้นะครับ
ยืนมาแล้วบาท
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
มาไปยิงเกม
ทุกฝ่ายนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับตลอดจนในส่วนของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักการศึกษา
มาไปยิง รายการ ไปเลยแบงค์รักชีวิตเอาว่า ชีวิตชีวิต
นะครับ พี่น้องคนไทยในประเทศสวีเดนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนในการสู้ศึกในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับ ได้ไปประกาศให้ทั่วโลกนะครับ ได้ทราบว่ากีฬาของเรานะครับ เด็กของกรุงเทพมหานครเด็กของประเทศไทยนะครับ
มาเข้าไป
เรามีคุณภาพนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสู้ศึกในเกมอย่างในส่วนของซูเปอร์คัพของประเทศสวีเดนนี้ได้ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับในบรรยากาศนะครับ จากการที่ได้ นำทีมไปการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ต้องชมน้องๆทุกคนนะครับ ที่เป็นนักกีฬาแล้วก็ได้แสดงฝีไม้ลายมือให้กับชาวต่างชาติได้เห็นนะครับ เราต้องต่อสู้แม้กระทั่งในเกมรวมถึงในส่วนของสภาพอากาศ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องถือว่า3ฤดู4ฤดูเจอทั้งฝนเจอทั้งแดดเจอทั้งลมนะครับเจอทั้งความหนาวต้องถือว่าเด็กของเรานะครับ แล้วก็การแข่งขันที่มี ตารางการแข่งขันค่อนข้างแน่นนะครับ วันหนึ่งบางครั้งเด็กเตะถึง3แมตช์หรือ4แมตช์ด้วยกันนะครับ ก็ทำให้สภาพร่างกายนะครับ ต้องมีความพร้อมมากนะครับ มาขอบคุณนะครับในทุกๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะในส่วนของท่านประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่ได้ช่วยกันนะครับและผลักดันให้โครงการนี้นะครับก้าวหน้ามานะครับจนกระทั่งครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับก็เราถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับวันนี้ได้มาทั้ง 3 ทีมนะครับเหรียญทองทั้ง 3 ทีมก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครับเราเชื่อว่านะครับการที่ได้เดินทางไปนะครับนำทีมไปที่ประเทศสวีเดนในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากหลาย ๆ ประเทศนะครับในส่วนของกีฬาที่เราจะมีการ แข่งขันนะครับในประเทศอื่น ๆ ในทัวร์นาเมนต์อื่น ๆ นะครับอย่างขณะนี้เองก็มีประเทศเม็กซิโกนะครับที่ได้ติดต่อเข้ามาว่าอยากจะเชิญนะครับทีมจากกรุงเทพมหานครนะครับไปร่วมการแข่งขันในส่วนของทัวร์นาเมนต์ในประเทศเม็กซิโกเช่นกันนะครับก็นี้ก็เป็นการพูดคุยในส่วนของระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่ทำให้นักกีฬาของเรานะครับได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนนะครับประสบการณ์นะครับทักษะในการเล่นฟุตบอลนะครับซึ่งวันนี้วงการฟุตบอลในประเทศเรานะครับก็ถือว่าได้มี ความก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ ในส่วนของเด็กๆของเราได้มีโอกาสนะครับมากขึ้นเรื่อยๆครับก็จะมีการเลี้ยงฉลองนะครับในวันที่ 15 นะครับก็จะเลี้ยงขอบคุณนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชต่างๆนะครับ ทีมนะครับที่ได้ ร่วมกันนะครับที่นำชัยชนะมาสู่กรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะครับส่วนการที่เราจะได้ดำเนินการในส่วนของโครงการต่างๆต่อนะครับก็จะมีอีกมากนะครับที่จะมีในเรื่องของการแข่งขันต่อไปนะครับส่วนของการ ขอบคุณนักกีฬานะครับท่านประธานสภากรุงเทพมหานครท่านรองประธานสภาท่านคำนวณบุญรักษ์นะครับก็ได้มีการเตรียมการในเรื่องการที่จะเลี้ยงขอบคุณนักกีฬานะครับทั้งหมดนะครับทั้ง เด็กๆนะครับทั้งนักกีฬาแล้วก็ในส่วนของสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมจากในส่วนของการจัดการแข่งขันนะครับที่ได้คัดตัวนะครับจากสำนักการศึกษาด้วยนะครับผมคิดว่าทุกภาคส่วนนะครับวันนี้เราเองในส่วนของในนามกรุงเทพมหานครพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับก็ปลื้มปิติยินดีนะครับแล้วก็ดีใจกับความสำเร็จในครั้งนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับที่พวกเรานะครับภายในระยะเวลา 3 ปีนะครับเราก้าวสู่ในตำแหน่ง ที่ 1นะครับทั้ง 3 ทีมได้ถือว่าก็เป็น ความประทับใจนะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในกีฬาของกรุงเทพมหานคร ผมเชื่อว่าความสำเร็จในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับน้องๆให้กับเยาวชนของไทยนะครับหันมารักกีฬากันมากขึ้นสนใจกีฬากันมากขึ้นนะครับแล้วก็ร่วมกันดีใจนะครับกับความสำเร็จของน้องๆในครั้งนี้นะครับผมถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับก็คุ้มค่ากับการทำงานจริงๆครับ